โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็พบกับผมนะครับ โอมอาเด๋อนะครับ วันนี้ก็จะมา สอนนะครับ แล้วก็จะมาแนะนำวิธีการนะครับ แปลงนะครับจากเวฟ 110i S3 นะครับ แปลงเป็น S เท่าไหร่วะ S5 นะครับ หรือปี 2019 หรือ 2021 นะครับผม ซึ่งแปลงแค่ชุดสีนะครับ ไม่ได้แปลงพวกโครงอะไรเลยนะครับ ก็ผมก็อาจจะพูดติดๆขัดๆนิดนึงนะครับ เนื่องจาก ประสบอุบัติเหตุนะครับรถล้มนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก็อย่างแรกก็จะเป็นชุดสีนะครับ ชุดสีก็จะเป็น ของเวฟ 110i ปี 2021 นะครับ นี่นะครับ สีนี้เลยนะครับ สติกเกอร์ 2021 นะครับ ก็จะได้แปลงตรงนี้นะครับแฮนด์นะครับแฮนด์นี้ เราต้องตัดเชื่อมนะครับ มันจะมีตรงยึดตรงนี้ครับ ก็ตัดเชื่อมตรงนี้นะครับ แต่ของผมยึดข้างเดียวนะครับ แนะนำยึดเป็นข้างขวานะครับ แล้วก็ ไอ้ดันแฮนด์ออกมานะครับ ดันปลอกแฮนด์ออกมาทางนี้นะครับ ต่อมาครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็นที่ยึดตรงกลางนะครับ นี่นะครับ รูตรงนะครับ แต่ต้องตีดันออกมาอย่างนี้นะครับ เอาค้อนตีนะครับ ค่อยๆตีตีตี ให้มันตัวยึดเนี้ยมันดันออกมาตรงนี้นะครับ มันก็จะยึดได้นะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ ที่รูไม่ตรงนะครับ เราจะตัดเชื่อมก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ตัดเชื่อมนะครับ เราใช้น็อตใช้น็อตกุ้งนะครับน็อตกุ้งภาษาอีสานนะครับ หรือเทเบิลไทยนะครับ ภาษาไทยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ก็ใช้เทเบิลไทยเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเป็นบังโคลนนะครับ บังโคลนก็จะเป็น นี่ครับ ถ้าเรายกแกนนะครับ เราต้องปาดตรงนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ 90% แล้วนะครับ เหลือแค่ชุดข้างหน้านะครับ พวกโคมไฟหน้าไมค์นะครับ แล้วก็เบาะนะครับ ก็จะเป็นเบาะของ เวฟ 110i ปี 2018 นะครับ ใส่กันได้กับตัวเก่านะครับ เพราะว่า ผมเป็นเรือนตั้งนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ดูได้เลยนะครับ เรือนตั้งนะครับ นี่ครับ แต่ผมใส่คอลีด CBR นะครับ มันเลยนอนนะครับ แล้วก็จะมีบังโคลนหลังนะครับ ผมจัดทรงใหม่นะครับ ให้เป็นบังโคลนหลังเข้าไปอย่างนี้นะครับ มันเลยเป็นทรงแบบนี้นะครับ ตามจริงเราจะใส่แบบเดิมก็ได้นะครับ แล้วก็จะมี เดี๋ยวเราผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับ จะมีตรงนี้นะครับเราต้องยกขึ้นมาสูงๆนิดนึงนะครับ นี่ครับเราถึงจะแปลงได้นะครับ หรือเราจะ ใช้อะไรเจียออกก็ได้นะครับดูตรงนี้นะครับกล้องไม่โฟกัสอีก นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ 90% แล้วนะครับรอติดตามชมนะครับ ทรงก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับผม อันนี้ก็จะเป็น ผมจะทำเป็นทรงดันโลนะครับผมไม่ได้ทำทรงเชงนะครับ ก็ข้างหน้าจะเป็น ดิสนะครับแล้วก็กระบอกโชคกึ่งนะครับ ข้างหลังอาร์มย่นถอยหูนะครับ หรือหูถอยนั่นแหละนะครับนี่ครับ ก็ รถก็จอดนานนิดนึงนะครับผมอันนี้ผมก็เจ็บขาอยู่นะครับ เลยไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับรูจะไม่ตรงนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับที่เหลือตรงหมดนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวทำรถเสร็จแล้วนะครับผมจะรีวิวลงอีกครั้งหนึ่งนะครับผม รอติดตามชมครับผม